สวัสดีครับสวัสดีครับผมบุญรอดครับ เดี๋ยวจะลองปล่อยบุญรอดตรงนี้นะครับ ว่าเขาจะสามารถบินกลับบ้านเขาได้หรือเปล่านะครับ มาแล้วครับบินไปแล้วครับบินไปแล้วครับปั๊บปั๊บปั๊บ อ้าวเข้าบ้านแล้วลงตำแหน่งแล้วนะครับ เก่งมากครับเขารู้จักบ้านเขาแล้วนะครับ นะครับเขาจะเข้าบ้านมา เอาเข้ามาแล้วนี่ครับนี่ครับบ้านบุญรอด บ้านบุญรอดนะครับ อ่านกพิราบนี่เขาจะไม่ชอบยืนคอนนะครับ เขาจะชอบยืนแป้นนะครับ เอาบุญรอด เก่งมากลูกบ๊ายบาย